นี่เลยเป็นไฮไลท์ครับ ผักหวานป่าอายุหนึ่งปี ต้นนี้โตได้ดีมากนี่ครับ แตกยอดได้ดีนะ สวัสดีช่วงสายๆครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไป ติดตามชมผักหวานป่า รุ่นของปีที่แล้วครับ ปีหกหกนะ ตอนนี้ก็ ครบหนึ่งปีเต็มนะ แล้วก็จะพาไปชมในส่วนของ ผักหวานป่าที่ที่เก็บยอดแล้วนะครับ แล้วก็เราจะพักต้นตอนไหน แล้วก็พักเพื่ออะไรนะครับ มาไปชมผักหวานป่าปีที่แล้วกัน มาดูต้นแรกครับ อันนี้เป็นผักหวานป่าอายุหนึ่งปีครับ สภาพการแตกยอด สภาพของลำต้นก็ยังโอเคครับเนี่ยนะ แตกยอดดีอยู่ มันก็จะมีต้นโตและ และไม่โตครับนะจะให้มันโตทุกต้นมันก็ คือว่าเนาะมันก็ต้องมีต้นที่ไม่โต อันนี้ต้นนี้ยังไม่โต แต่มันก็ยังไม่ตายนะ ที่เลี้ยงตรงนี้ก็จะเป็นชะอมนะ ที่ผมปลูกไว้ร่วมกัน ชะอม อันนี้ เมื่อฝนตกนะครับ ฝนตกน้ำในในคลองก็เริ่มเริ่มเยอะขึ้น อ่า นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะ อันนี้ ครับต้นมี ด้วยกันสองต้นสองเมล็ดเนี่ยที่รอดมา นี่เลยนี่ครับ ก็โอเคครับ โตได้ดีพอสมควรนะ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้ก็โตได้ดีดูลำต้นครับ อ่าลำต้นเริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เป็นสีขาวสีน้ำตาลนะแบบนี้ บ่งบอกถึงการเจริญเติบโตที่ดีของต้นผักหวานป่า นี่อีกต้นหนึ่ง อ่ะ นี่ ต้นนี้ก็โตได้ดีครับผักหวานป่าอายุปีหนึ่ง ต้นนี้อยู่กับต้นแคนะเดี๋ยวผมจะเสริมต้นแคอีกเพราะว่า อ่ามันไม้พี่เลี้ยงไม่เพียงพอครับทำมีผลต่อการเจริญเติบโตของผักหวานป่า นี่นี่ก็อีกต้นหนึ่งก็แตกยอดอยู่ครับแต่ยังไม่โต ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ก็แตกยอดได้ดีครับ นะมันจะเห็นว่ามันเป็นทรงพุ่มแบบนี้เพราะอะไรนะเพราะว่าผมเนี่ย ผมตัดยอดเขาครับตรงเนี้ย เนี่ยข้างในเนี่ยนะมันมองไม่ชัดนะผมตัดยอดเขาเพื่อให้เขาแตก แตกให้เป็นทรงพุ่มนะคือเราจะ ทำทรงพุ่มตั้งแต่นี่แหละครับตั้งแต่ อายุปีหนึ่งนี่แหละขึ้นไปเพื่ออนาคตข้างหน้า คือเราจะไม่ปล่อยให้มันสูงนะอย่างเงี้ยเนี่ย ผมก็เพิ่งเพิ่งตัดยอดไปผมไม่ปล่อยมันสูงเดี๋ยวเขาก็จะแตกเป็น เป็นยอดขึ้นมาอีกแล้วก็ทำให้เป็นทรงพุ่ม นี่ก็อีกนะครับต้นนี้ ก็โอเคครับ สาม สามต้น อยู่ด้วยกันรอดหมด มาดูต้นที่ไม่โตกันเลยนี่ ต้นนี้ไม่โตแต่มันก็ไม่ตายครับ คือตรงนี้เนาะมันไม่มีร่มแล้วมันก็ไม่มี พี่เลี้ยงที่เป็นชะอม นะหรือว่าแคที่อยู่ใกล้นี่ มันต่างกับต้นนี้ ต้นนี้ก็โตได้ดีอันนี้ผมก็เด็ดยอดนะเด็ดยอดตรงนี้เพื่อให้แตกทรงพุ่มไปต้นนี้จะเห็นว่าเห็นว่า โตได้ดีขนาดอยู่ใกล้ๆกันครับแต่เขาอยู่ภายใต้ร่มเงา ของนี่นะนะร่มเงาของแค นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้ก็เด็ดยอดเหมือนกันนี่ครับเด็ดยอดพอเด็ดยอดปุ๊บก็แตกหนึ่งสองสามสี่ นะแตกขึ้นมาสี่ยอดใหม่ นี่เลยเป็นไฮไลท์ครับ ผักหวานป่าอายุหนึ่งปี ต้นนี้โตได้ดีมากนี่ครับแตกยอดได้ดีนะ เนี่ย เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ ที่ผมเด็ดยอดนะเด็ดยอดปุ๊บแตกออกมาปั๊บเลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็สำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งปลูกผักหวานป่าอยู่นะครับ เราสามารถ เด็ดยอดผักหวานป่าเพื่อให้เขาแตกทรงพุ่มได้นะแต่ต้องดูว่าลักษณะต้นว่ามันโตที่จะเด็ดได้หรือยังอย่างนี้ครับถ้าต้นสูงประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ เซน ห้าสิบ เซนอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเด็ดได้นะ เด็ดให้แตกยอดใหม่ นี่ครับ แต่ต้นเล็กไม่แนะนำนะครับ ต้องเด็ดต้นที่มันโตพอสมควรก่อน ส่วนต้นนี้ก็โตได้ดีครับ นี่นะ ต้นนี้มันเหลือกี่ต้น เหลือสองต้นนะนะครับหนึ่งสองอ่าสามต้นข้างใน มีอีกสามต้นนะครับ ก็แตกยอดอยู่ ก็ถือว่าผักหวานป่าชุดนี้มันก็ มีโตได้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ ก็ทรงๆตัวแต่มันไม่ตายครับนะเดี๋ยวผ่านนี่แหละผ่านฝนนี้ไป เข้าจะย่างเข้าสู่ปีสองจะรู้เลยแหละว่าผักหวาน ที่เราปลูกเนี่ยมันจะสามารถเก็บยอด ภายใน สามปีได้ไหมนะครับ มันอยู่ที่นี่ครับปีที่หนึ่งปีที่สองเนี่ยคือถ้า ถ้าผ่าน สองปีไปได้เนี่ยครับหนึ่งสองปีเนี่ย เราจะรู้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมามาดูผักหวานป่ารุ่นสี่ปีครับแล้วก็ พูดถึงเกี่ยวกับการการพักต้นนะ ผักหวานป่าในฤดูกาลเนี่ยเราควรที่จะจะพักต้นนะพักเดือนไหน ทำไมต้องพักต้นนะอันนี้นี่ครับ มันก็ยังแตกยอดอยู่นะ นะยังยังมีแตกยอดอยู่เนี่ยครับ แตกยอดอยู่ สำหรับผมเนี่ย ที่สวนเนี่ยผมจะพักต้นช่วง กลางเดือนพฤษภาคมนะครับกลางเดือนพฤษภา ก็ ไปถึงภายในเดือนนี้เลยนะครับต้องพักต้นนี่แหละไปถึง ถึงช่วงประมาณนั่นแหละครับช่วงปีใหม่นะช่วงปีใหม่ก็ประมาณเจ็ดเดือนนะครับพักพักต้นให้ต้นเขาสมบูรณ์ให้เขาให้เขามีใบนะครับผักหวานป่าเนี่ยคือถ้าพักต้นมันต้องมีใบคือถ้ามีใบเนี่ยกิ่งของเขานะครับกิ่งของเขาจะสะสมอาหารนะแล้วก็เขาจะก็เอาไปเลี้ยงลำต้นนะครับ ทำให้ลำต้นสมบูรณ์ แล้วก็ช่วงช่วงที่เราทำยอดเนี่ยยอดเขาจะจะอวบนะยอดเขาจะอวบเขาจะแตกยอดได้ดีแต่ถ้าถ้าเราไม่พักต้นเนี่ย คือ เมื่อต้นผักหวานป่ามันมีใบน้อยนะครับในการสะสมอาหารเขาเนี่ยอาจจะไม่เต็มที่ทำให้ยอดที่ออกมาเนี่ยมันมันไม่สมบูรณ์ครับยอดเล็กบ้าง เนาะ ฉะนั้นเราจึงควรพักต้นนะครับ เริ่มตั้งแต่พฤษภาไปเลยนะมันจะเข้าหน้าฝนช่วงเนี้ยก็เป็นช่วงที่ มีความจำเป็นนะสำหรับผักหวานป่า นี่ต้นเนี้ยก็ดูครับใบเขียวสมบูรณ์มากเดี๋ยวผมจะให้ปุ๋ยครับให้ปุ๋ยคอกจริงๆการให้ปุ๋ยคอกมันมันต้องให้ก่อน ก่อนที่จะเจอฝนแล้วนะต้องต้องให้เลยช่วงช่วงก่อนก่อนพฤษภาเนี่ยช่วงช่วงเมษาถ้า ถ้าให้แล้วหลังจากนั้นฝนจะตกนะครับปุ๋ยก็จะย่อยสลาย กลายเป็นสารอาหารให้กับ ต้นของผักหวานป่าเรานะครับ แต่ปีนี้ผมไม่ได้ยังไม่ให้เพราะไม่มีเวลาเนี่ยเห็นไหมครับว่าทำไมว่าเราต้องต้อง ต้องพักต้นนะครับพักต้นเดี๋ยวยอดเนี้ย มันสมบูรณ์มากนะมันเป็นยอดบางบางอันก็เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ปล่อยเลย เพื่อทรงพุ่มเพื่อการทำยอด ในฤดูกาลหน้านะครับ นี่ส่วนต้นนี้เนี่ย ก็ก็กำลังแตกยอดอยู่ ดูส้มโอครับ ส้มโอขาวน้ำผึ้ง ตอนนี้เหลืออยู่หก หกลูกนะ ลูกใหญ่เหมือนกันนะ นะครับ นี่ดูนะนี่ ใกล้แล้วครับอีกเดือนนึงเดี๋ยวก็กินได้ อันนี้ สูงนี่สูงสองเมตรแล้วครับต้นผักหวานป่า ส่วนต้นนี้ก็ยังแตกยอดอยู่ แต่ต้นนี้ใบใบจะไม่เยอะนะใบไม่เยอะ แต่ทรงพุ่มเขาดีอยู่นะครับอันนี้เราก็เริ่ม เริ่มมีการแตกยอดเริ่มพักต้นเดี๋ยวเขาก็ โตได้เองนะครับ ผักหวานป่านะครับช่วงพักต้นควรมีใบให้เยอะ ให้เยอะเข้าไว้ เยอะๆจะดีที่สุด นะ เพื่อการสร้างลำต้นเพื่อการ สร้างอาหาร นี่ต้นหนึ่งต้นนี้ก็ยังแตกยอดอยู่ นะครับ ส่วนต้นนี้ก็ กระโดงอันนี้กระโดงขึ้นไป ไม่ได้จริงๆตัดก็ได้นะ ตัดช่วงนี้ออกเพื่อให้มันแตกออกข้างๆให้เป็นทรงพุ่มแต่อันนี้ไม่ได้ตัดครับก็ปล่อย ให้เขาสูงไปเลยแต่ปัญหาอนาคตคือมันสูงมันจะเก็บยอดยากครับ อย่าให้มันสูงเกินสองเมตรครับอยู่ประมาณสัก เมตร เมตรห้าสิบเนี่ยเมตรห้าสิบถึงเมตรแปดสิบเนี่ยกำลังดีนะครับ ถ้าสูงมากเนี่ยมันก็ทำยอดยาก นะนี่คือ ผักหวานป่ารุ่นอายุสี่ปีครับสี่ปีเต็มพอดี แต่ก็ยังแตกยอดอยู่นะครับนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในสวนของผมนะครับสวนเกษตรผสมผสาน ปลูกหลายอย่างนะครับปลูกผสมผสานกันไปเลยตอนนี้ อ่ามันปลูกก็เริ่มปลูกเรื่อยๆปลูกทุกปีปีนี้ผักหวานป่าผมก็จะปลูกอีกนะผมเตรียมต้นพันธุ์ไว้ละเดี๋ยวเดือนหน้านะครับ ค่อยมาปลูกเพราะเดือนนี้อ่าเวลาน้อยมากก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ